อยู่ดีไม่แห้งเด้อพี่น้องพ้องไป เมื่อนี้เป็นวันพาวันศีลวันธรรมสวนะ แรมแปดคำเดือนห้า เป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนา และก็ตรงกับวันเสาร์ที่ห้า สองพันห้าร้อย หกสิบแปดศรัทธาญาติโยมมาทำบุญตักบาตร ก็เลยถือโอกาสถ่ายรูปเฉลิมฉลองลูกศิษย์ลูกหาที่ได้ติดดาวเป็นตำรวจ ฮะ ได้เป็นยังไง ฮะ ได้เป็นศิษย์ตำรวจตรี เขาเรียนตามคอร์สจบแล้วบวชเรียนน้ำอยู่ดีล่ะ จบมสามแล้วก็ไปต่อมสี่มห้ามหกก็เรียนรอดอน้ำ ไปสายตำรวจ ก็สิได้มีโอกาสแล้วล่ะถือว่าเคิงแล้ว นะครับเจริญพรญาติโยมที่เป็นพ่อเป็นแม่ปู่ย่าตายายของสามเณร ตั้งแต่ปสี่ปห้าปหกมาอยู่น้ำนี่ล่ะมาเกือกมากิ่งกันอยู่นี่ล่ะ ให้พ่อได้แม่ได้เบาใจเอาพ่อเอาแม่เขาวัดเขาว่าน้ำได้อาหารเสียสังหิวเมื่อกินเป็นพวงแต่ละมื้อ จักผู้ใดสปอร์ตกันแน่หรอกบัดกับเขาข้าเจ้าหันละ อายุดีมีแห้งเด้อผู้ใดยังไม่เห็นตัวจริงกับมันนี่เด้อเจริญเจริญสาธุ อิทังเม ญาตินางโหตุ สุขิตาโหนตุ ญาตโย ขอเดชะ ตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศล แผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดา ครูอาจารย์ อีกวงวาน ญาติมิตร สนิทชน คนเคยร่วม เคยรัก สมัครใคร่ขอจงได้ในกุศล ผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรม นายเวรและเทวัน ขอทุกท่านได้กุศล ผลนี้เถิด
หาดซ้ำใดกับหนาบ้านเท่านั้นแหล้วเพิ่นจึงใช้ให้ลูกเพิ่น โอ้ยผลผลิตผู้ใดเนาะว่าที่ย่องได้ที่ล่ะ พูดใดแบบนี้ ถ้ากันอยู่ซะ บ่ แม่นเบิดบ่นี่โอ้ได้สอง ถามดอกคนเวลาใส่บาตรเนาะ เดี๋ยวมัน หมายขี้ข้านจักมือเนี่ยนะ ใส่หัวเบิ่งนี่ ร้านว่าผู้เดียวนึงดอกที่เบิ่งให้ดอก เออ ต้องแต่ลูกคนนี้ก็ได้
จ้าเพิ่นสั่งซุมื้อได้ล่ะ
เพิ่นสั่งไว้ได้ไหน
แม่มาได้มื้ออื่น
บ้า โอ้
มาเด้
นั่น
หิวนมบ่
เป็นมันโพดเนาะ
หิวนมบ่
โอ้ย
เพิ่นสั่ง
กินหวานกินยาได้เลยครับ
ยืนเฉยๆยืนเฉยๆ มาบ่อยู่ เห็นอยู่ก็ถามแค่คือบ่มา เห็นหน้าออก เอาขนมหลายๆเนาะเนาะ หน้าออกกันเด้อโอ้ยขนมกินบ่เบิดดอก โอ้เก่งมากเลย ความพยายามที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นถูกต้อง ใจเย็นๆ มีแต่คนเก่งๆนะ อดทนอดทนลงไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้ววันนี้
ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เทวบุตรเทวดา ที่พิทักษ์รักษา เจดีย์พระธาตุพนม
เจดีย์พระธาตุพนม
เจ้าเฮือนสามพระองค์
เจ้าเฮือนสามพระองค์
เจ้าราชครูหลวง
เจ้าราชครูหลวง
โคนเสม็ก
โคนเสม็ก
บุรพาจารย์
บุรพาจารย์
วัดพระธาตุพนม
วัดพระธาตุพนม
พระภูมิเจ้าที่
พระภูมิเจ้าที่
เจ้าแม่ธรณี
เจ้าแม่ธรณี
พญาสัตตนาคา
พญาสัตตนาคา
พญามุจลิน
พญามุจลิน
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
จงรับรู้รับทราบ
จงรับรู้รับทราบ
วันนี้
วันนี้
วันเสาร์ที่ห้า
วันเสาร์ที่ห้า
เมษายน
เมษายน
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เป็นวันสำคัญ
เป็นวันสำคัญ
ทางพระพุทธศาสนา
ทางพระพุทธศาสนา
แรมแปดค่ำ
แรมแปดค่ำ
เดือนห้า
เดือนห้า
พระภิกษุสามเณร
พระภิกษุสามเณร
วัดพระธาตุพนม
วัดพระธาตุพนม
ได้ทำกิจวัตร
ได้ทำกิจวัตร
ครบถ้วน
ครบถ้วน
สมบูรณ์บริบูรณ์
สมบูรณ์บริบูรณ์
ศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย
ศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย
ผู้อุปถัมภ์ค้ำชู
ผู้อุปถัมภ์
วัดวาพระศาสนา
วัดวาพระศาสนา
ได้มีโอกาส
ได้มีโอกาส
มีเวลา
มีเวลา
มากราบมาไหว้
มากราบมาไหว้
เจดีย์พระธาตุพนม
เจดีย์พระธาตุ
ได้ร่วมบริจาค
ได้ร่วมบริจาค
บำรุงค่าน้ำค่าไฟ
บำรุงค่าน้ำค่าไฟ
ในแต่ละวัน
ในแต่ละวัน
มีชาวธาตุพนม
มีชาวธาตุพนม
เป็นต้น
เป็นต้น
ได้มีโอกาส
ได้มีโอกาส
ทำบุญตักบาตร
ทำบุญตักบาตร
ทุกเช้า
ทุกเช้า
ได้เห็นเป็นบุญตา
ได้เห็นเป็นบุญตา
ได้เจรจาเป็นบุญปาก
ได้เจรจาเป็นบุญ
ได้ปฏิบัติอุปถากเป็นบุญใจ ทำใจให้สะอาดเวลาเช้า
ทำใจให้สะอาดเวลา
ทำใจให้ขาวเวลาเพล
ทำใจให้ขาวเวลา
ทำใจให้เย็นเวลาค่ำ
ทำใจให้เย็นเวลา
ทำใจให้ชุ่มฉ่ำเวลากลางคืน
ทำใจให้ชุ่มฉ่ำ
ทำใจให้สดชื่นเวลารุ่งอรุณ
ทำใจให้สดชื่นเวลารุ่งอรุณ
จึงถือโอกาส
จึงถือโอกาส
บอกกล่าว
บอกกล่าว
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ให้รับรู้รับทราบ
ให้รับรู้รับทราบ
อำนวยอวยชัย
และอำนวย
ประทานพรให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงอยู่เย็นเป็นสุข
จงอยู่เย็นเป็นสุข
ปราศจาก
ปราศจาก
ทุกโศกโรคเวรภัย
ทุกโศกโรคเวร
ทั้งหลายทั้งปวง
ทั้งหลายทั้ง
อันตรายใดๆก็อย่าได้มากล้ำกาย
อันตรายใด ก็อย่าได้มา
ตั้งแต่บัดนี้
ตั้งแต่บัด
เป็นต้นไป
เป็นต้นไป
ขึ้นชื่อว่า
ขึ้นชื่อว่า
ยากจนเข็ญใจ
ยาก
ด้อยทรัพย์อปัญญา ขออย่าได้เกิด อย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ในการทุกเมื่อ มีแต่กัลยาณมิตร คิดดีทำดี จะได้ช่วยปกป้อง เชิดชูบูชา วัดวาพระศาสนา พระพุทธศาสนา ให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยพร้อมเพรียงกัน เถิดสาธุ สาธุ สาธุ อนุโม เป็น เท่าแล้วมันลง เอ่ออาพนมมือไหว้ มันเองก็พนมมือไหว้ญาติโยมพนมมือไหว้จะพามือเรียวสักหน่อย ที่เราที่เกาะสักหน่อย ชันทาที่ ครอบครัวใหญ่กันนั่นนี่ล่ะมาเสียตาโตชั้นโลกเลยยาก โตก็เพิ่มขึ้นสามเณรก็เพิ่มขึ้น ต่างคนต่างอุยุอายะใส่กันบัด เออคันมาแล้วก็สันโลดคือบ่ให้ศีลให้พรไปว่าได้บาทไปได้บาทคนเนาะ ให้ศีลให้พรคือให้หลายแท้หิวอาหารฮ้อนๆก็เย็นไปได้บาท เออบ่ถือใจคนเด้อ เพราะฉะนั้นอยากให้มันถือใจคนก็คือหัวหน้ามีมาตรฐานจังซี่ล่ะ ถ้าจะว่าจะได้ก็ว่าไป อันนี้หน่อยฝึกไว้แน่นี่ล่ะ ยามบ่อยากได้อาหารผัด อยากแล่นหาอาหารโอ้ยไม่มีกับข้าวกับน้ำเลยบัดได้หลายโอ้ยทนไม่ไหวหนักเหลือเกิน โอ้ยมันหลายอย่าง เออเมื่อไหร่จะถึงกุฏิสักทีโอ้ไม่รู้อะไรทั้งบาตรทั้งอาหารเป็นจมนำหา เป็นจม ก็เลยให้พี่เณรถือช่วยน้อยอ่านี่พี่เณรถือช่วยก็ไม่อยากให้ถือได้อย่างบ่ได้คืน โอ้ยอยากมาถือถุงเพิ่น นี่ก็กลับขึ้นไปเอาเราเห็นพี่เณรผู้ใดผู้ถือกลับขึ้นไปเอา อยากมาหอดแม่เพิ่น แม่เพิ่นขาดหลาย ตลอดตั้งแต่วันที่สองจนถึงวันที่ยี่สิบสองพ่อแม่สิไปเวียกไปงานกับบ่ได้อย่านะอย่าไปที่อื่นมาหาเขานะว่านี่นะ ก็เลยได้มาสู่มือเขาก็เลยมีผลพลอยได้ได้กินได้อยากมาเพิ่น เป็นสันละ เออ หลวงตากับบริยูบุหลาเอ้ยเล่นไปเล่นมาอยู่นี่ละเมื่อนี้ก็งานพ่อใหญ่นิยมบัดนี้ วันที่เก้าก็งานพ่อใหญ่บนบัดนี้แล้วพ่อใหญ่บนก็สิเอา น้ำขึ้นภูเพกบัดนี้งานวันที่สิบเอ็ดบัดนี้ สั่นเลยมื้ออื่นโยมก็จะมาบัดนี้ โยมก็จะมาจะคุยกับพี่หนึ่งก่อนจัดสถานที่ตรงโน้น มาห่มผ้ามาจากบุรีรัมย์ปราจีนบุรีโอ้ระวังระวังหางหนักระวังระวังหางหนักโอ้ย บุรีรัมย์ปราจีนบุรีอีกบัดนี้ ห่มผ้ามีถวายทุนการศึกษาด้วยถ้าบุได้คุ้มผ้าก็งามนะน่าจะไม่มีโอกาสนะ ทุนการศึกษาเนี่ย ตั้งแต่พรุ่งนี้เช้าถ้าลูกไหนบ่นได้กับข้าวเยอะๆบ่นนั้นนั่นแหละจะไม่ได้ทุนการศึกษา ให้ใช้คำว่าข้าพเจ้าทนได้เจริญพรใส่มาอีกเด้อ ข้าพเจ้าทนได้เจริญพรใส่มาอีกมากๆเลยเยอะๆเลย นะ เออทุนทุนการศึกษาถึงจะออกถ้างั้นบ่ออกได้ หาว่าตาม ก็เป็นว่าตามตั้งใจฟัง เจริญสุขเจริญพรศรัทธาสาธุชนทั้งหลายวันนี้วันเสาร์ที่ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แรมแปดค่ำเดือนห้า เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาวันพระวันศีลวันธรรมสวนะ พระภิกษุสามเณรได้ทำกิจวัตรสิบประการที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ดีแล้วเพื่อให้พูดได้ง่ายสามเณรท่องจำได้ง่ายประกอบไปด้วยหนึ่งการเดินบิณฑบาตสองการกวาดลานวัดสามการปลงอาบัติสี่การทำวัดสวดมนต์ห้าการขนขวายปัจเจเวกหกการอุปถากครูอุปัชฌาย์อาจารย์เจ็ดการบริหารสิ่งของและร่างกายแปดการขนขวายเรียนพระธรรมวินัยเก้าการใส่ใจในกิจของสงฆ์สิบการดำรงตนให้น่ากราบน่าไหว้ เยาวชนต้นแบบหนึ่งยึดมั่นกตัญญูสองใฝ่รู้ใฝ่เรียนสามมีความเพียรสม่ำเสมอสี่ไม่เผลอใจใฝ่ต่ำห้าเชื่อฟังคำผู้หลักผู้ใหญ่หกรักไทยดำรงไทยเจ็ดใส่ใจในโลกกว้างแปดยึดแนวทางแห่งความดีเก้ารู้รักสามัคคีตลอดเวลา สิบใช้พระพุทธศาสนาเป็นเครื่องดำเนินชีวิตจึงถือโอกาสบอกกล่าวให้ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายได้ร่วมสาธุกับกิจวัตรพระภิกษุสามเณรดังกล่าวแล้วได้ร่วมอนุโมทนาสาธุสาธุกับศรัทธาสาธุชนทั้งหลายมีชาวธาตุพนมเป็นต้นได้อุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนาในแต่ละวัน โดยพร้อมเพรียงกันสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ อาลูกเนรเอามือลงก่อนให้โยมไหว้พระก่อน
อะระ
บอกวิธีการนั่งเด้อนะฮะลูก บอกวิธีการนั่งเด้อเวลาสลับขา ตวัดเท้ามาทางหลังเด้อ แม่นยกขามาทางหน้าเด้อ โปรดยินดีเด้อ อ่ะพร้อมกันประนมมืองามๆบัดนี้ ยาถาดังๆเสียงมันลงมึงดู ยะถาวาริวหาปุราปะริปุเรนติสา เอ วะเมวะอิโต ทินังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถา สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสี ลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตารโอธัมมา วัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง อิมินาปุญญะกัมเมนะอุปัชฌายะคุณุตตรา ริโยปการะจะมาตาปิตาจยะตะกาปิยามังสุริโยจันทิมาราชาคุณวัตานาราธิจาพระมหาราชาอินทาจตุโลกปาลาเทวตายาบุมิตามนุสสยมัจจตาเวริกาปิจสัพเพสัตตาสุขิโหตุปุญญานิปะกตานิเมสุขันตติวิตังเตตุกิปังปะเตตาภุมัตตังอิมินาปุญญากัมเมนะอิมินาอุเทเสนะจักขิปาหังสุระเทเทวตานุปาทานาเส เยสันตาเนเอนะธรรมายาวานิพานันโตมามังคัสสันตุสัพพทา ยาชาโตภเวภเวอุจุติตัสสติปัญญาสันเลโขวิยตินามารัตปันตุโลกัสสังฆตุจาวิริเยสุเมพุทธาติภาวะโร ธัมโมนาโถวารุตตโมนาโถปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโถตาโรมะมันเตสุตัมมานุภาเวนะมาโรกาสังฆปันตุมาตัสสะปุญญานุภาเวนะมาโรกาสังลาปันตุมา ยุโทวะโทติโรวันนะโทปฏิภาณโท สัทธาตาเมตาเวสุขังโสอธิกาสติอายุงตาตวะมนังวันนังสุขังจะปฏิภาณโทเทตายุยาสวะโหติยาตยาโถปกาสติ เอ ปฏิสังขโยนิโสปิตาปตังปฏิเสวามิ เนวะทวายนามันทายนามันตนายนาวิภูสนายะ ยาวะเทวะอิมัสสกายสติยายปนายวิหิงสุภรติยาพระมจาริยานุภายะ เอติปุรานันจะเวทานังปริหังคามินวัญจะเวทานังนะอุปาเทสา มิ ยา ตาราจะเมภเวสติอนาวาจตาจะภาสุยหาโรจา เอ นิมนต์พิจารณาสา